สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมที่เคลือบคลายเข้ามานะคะ จะเป็นกิจกรรมอัปเดตใหม่นะคะทุกคนก็ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 27 นี้นะคะ วันนี้พิเศษมากนะคะ จะมาสอนรับฮีโร่ใหม่นะคะ ก็คือน้อง biron นั่นเองเป็นแบบว่าช่างซ่อมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ biron เนี่ยเขาแจกฟรียกเซิร์ฟเลยนะคะ ทุกคนวันนี้มาทำการรับพร้อมกันดีกว่านะคะ อยากให้ทุกคนเข้าเกม RoV นะคะ เพื่อมารับฮีโร่ใหม่มากๆเลยนะคะ ใครพลาดแล้วก็อาจจะพลาดเลยอาจจะไม่ได้ฟรีแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะรีบเข้าเกมมาด่วนๆ รีบมารับกันเลยนะคะสำหรับฮีโร่ใหม่นะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม RoV อะไรใหม่ๆนะคะอ่ะเรามาดูวิธีรับกันเลยนะคะ กดมาตรงหน้าร่วมกิจกรรมนะคะ เราก็จะเจอกับกิจกรรมนี้นะคะ อัปเดตใหญ่แห่งความทรงจำทำภารกิจครบ รับฮีโร่ biron ฟรีทันทีนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 27 ตุลาคมนี้นะคะ ทุกคนเริ่ม 9 นะ ใครเข้ามาก่อนก็จะได้รับไปก่อนเลยนะคะ ทุกคนอ่ะกดที่เข้าไปเลยนะคะ นี่ ก็จะมีภารกิจมาให้เราทำนะคะ วิธีทำภารกิจก็จะมี login นะคะ เล่น 55 แล้วก็เข้าร่วมโหมดจับคู่กับเพื่อนนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบว่าเล่นเกมหลังอัปเดตใหม่นะคะ ซึ่งอัปเดตใหม่ก็คือจะมีทั้ง re-rank buff nerf อะไรต่างๆนะคะ เพิ่มเข้ามาตั้งแต่หลังวันที่ 16 ตุลานะคะ เดี๋ยว 16 ตุลาเราจะมาทำคลิปอีกทีว่า buff nerf เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ มา เดี๋ยวเรากดรับไปเลยนะคะ ตอนนี้เราได้แค่ login เนาะ แล้วเราก็จะได้มาทั้งหมด 40 แต้มนะคะ ซึ่ง biron เนี่ยจะใช้ทั้งหมด 500 แต้มนะคะ ทุกคน เราคิดว่าตัวโมเดล biron เนี่ยน่าจะโหลดมาในเกมวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรากดมาดูรูปภาพใหญ่ biron ก่อนก็ได้นะคะ เผื่อที่แบบ ใครที่ยังไม่รู้จักนะคะว่า biron หน้าตาเป็นยังไง ถ้าเรากดแชร์ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้รับชิ้นส่วนรูนด้วยอ่ะเดี๋ยวเรากดแชร์ให้ดูนะ กำลังโหลดรูป กดแชร์ดีจะเป็นอย่างนี้อ่ะขอ save ลงเครื่องก่อนฮีโร่ใหม่ biron ก็เลือกนะคะว่าจะแชร์ในเฟซหรือว่าจะแชร์ในไลน์อะไรก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะลองกดแชร์ไปก่อนนะคะเรากดแชร์แล้วนะคะมันก็จะขึ้นอย่างนี้แชร์เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้กล่องรู้น่าจะเข้าในกล่องของขวัญแหละประมาณนี้นะคะง่ายๆง่ายๆก็เข้ามาตรงนี้นะคะปลดล็อกวันที่จะมีปลดล็อกนะอันนี้ปลดล็อก10 11 12นะคะจะเป็นพวกเนื้อเรื่องปูเนื้อเรื่องไปแล้วก็จะมีคลิปป่าอันนี้แท่นกระโดดนี่นะคะบิด้าเมลด้าอ่านผิดขออภัยนะคะเพราะว่าอะไรไม่เก่งอังกฤษนะคะแต่ก็พูดไทยชัดทุกคำ <laughs> ก็ปลดล็อกวันที่10 11 12นะคะไล่กันมาติดๆเลยจะมี เขาก็จะมีเปลี่ยนคลิปด้วยแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องใหม่ด้วยนะคะนี่ถ้าเราได้ครบ100แต้มนะคะเราจะได้กุหลาบมิตรภาพอ่ะ200ได้โทรโข่ง300ได้ลูกแก้วนะคะ400ได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะคะทุกคนเป็นโอกาสดีนะคะซีซั่นใหม่ชื่อใหม่เราก็ชื่อเดิมแหละเราชอบนะแล้วก็500ก็ biron ไปเลยนะคะทุกคนกิจกรรมแบบง่ายๆฟรีๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนก็เข้ามาในเกมก่อนรับก่อนนะคะทุกคนวันนี้เลยนะคะด่วนด่วนด่วนจีมณีแสงนะ ก็เข้ามารับก่อนก็มีสิทธิ์ได้ฮีโร่ใหม่ก่อนใครนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนรีบมารับนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน มาคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวมี RoV อัปเดตอะไรมานะคะเดี๋ยวจะอัปเดตอะไรให้ดูนะคะทุกคนอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ